สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้มาบริการติดตั้งเซตไลฟ์ถึงบ้านลูกค้านะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปที่เราจะไลฟ์สดด้วยการถ่ายสินค้าหรือว่าไลฟ์เนี่ยแบบจิวเวลรี่นะฮะหรือว่าสินค้าชิ้นเล็กๆเนี่ยต้องบอกว่าเซตนี้นะฮะเราใช้กล้องที่เป็นกล้องที่โฟกัสสินค้าได้ใกล้ๆนะครับ เพราะว่าสินค้าลูกค้าเนี่ยมีชิ้นเล็กมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโจทย์ก็คือสินค้าต้องโฟกัสใกล้สีผิวสวยด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะใช้กล้องรุ่นไหนอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามในคลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสินค้าที่เราใช้เนี่ยรองรับการใช้งานอย่างน้อย ห้า ปีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าอุปกรณ์ที่ใช้เป็นยังไงบ้างไปดูกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าทางเพจหรือว่า YouTube ช่อง Boy Photo Trick นะครับมีบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์หรือมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะฮะทางผมเองและก็ทีมงานนะครับจะไปบริการติดตั้งอุปกรณ์เซตไลฟ์ถึงบ้านลูกค้ารวมถึงสอนในเรื่องของการถ่ายรูปนะฮะและก็การถ่ายงานวิดีโอด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจบริการเซตไลฟ์นะฮะแบบนี้หรือบริการต่างๆนะครับสามารถสอบถามเข้ามาในช่องของ Boy Photo Trick ได้นะครับ อันนี้ไฟนะครับต้องบอกว่าชิ้นแรกที่สำคัญมากๆนะครับในการไลฟ์หนึ่งก็คือ ชุดไฟสตูดิโอนะฮะซึ่งต้องบอกว่าไฟที่เราใช้เซตนี้นะฮะจะใช้อยู่สองดวงนะครับซึ่งให้ค่าความแม่นยำของสีและแสงนะฮะมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นต้องบอกว่าใครที่ไลฟ์สดเนี่ยสีสันสินค้าสีผิวจะสวยด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะไม่แสบตานะครับเวลาที่ใครไลฟ์สดนานๆอย่างน้อยใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่กับหน้าไฟนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยจะสบายตามากๆนะครับก็จะใช้เป็นของ Nice Photo นะครับที่ใช้ประจำเลยนะฮะต้องบอกว่าอันนี้เป็นชุดไฟที่ดีมากๆครับ ตัวนี้ ที เอ็กซ์
อ่าฮะ
เราก็อาจจะเราก็ต้องวาง ที เอ็กซ์
อ่าฮะ
นะครับเวลาชาร์จ อาร์ เอ็กซ์ เขาก็เขียนไว้อยู่ว่า อาร์ เอ็กซ์ เราก็เอามาวางที่
อ่าฮะ
อาร์ เอ็กซ์นะครับเอา
โอเค
ที เอ็กซ์ ไปวาง อาร์ เอ็กซ์ ได้ไหม ไม่ลง
อ๋อโอเค
นะครับใช่ครับเพราะนั้นก็ต้องใส่ให้ตรงช่องกัน
อืม
ไม่มีอะไรมากก็คือแค่แค่วางไว้ตรงนี้
อันนี้คือใส่แล้วแล้วที่มันขึ้นอย่างนี้คือเราต้องปิด
เดี๋ยวเขาจะ ครับ
ปิดแล้วมันมันก็คือ
ปิด ชาร์จอยู่ ใช่ครับปิดแล้วก็จะชาร์จอยู่ แต่
โอเค
นะครับอันนี้
อ๋อคือคือถ้าวางในนี้คือการชาร์จเลย
ถูกต้องใช่ครับ
อ่าฮะ
อันนี้แบตเต็มอยู่
โอเค
เนาะอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกชาร์จนะครับ
อ่าฮะ
นี้แบตเตอรี่เนี่ยเราก็ต้องชาร์จแท่นนี้ด้วย
ค่ะ
สายที่ชาร์จก็จะเป็น ยู เอส บี Type C ซึ่งซึ่งจะมีแถมในกล่องหรือว่าเราใช้ของ มือถือ Android ทั่วไปใช้ได้ครับชาร์จแทนได้ตรงนี้เนาะ อันนี้เวลาวางเนี่ยเขาก็จะชาร์จอัตโนมัติ วิธีชาร์จก็คือแค่เก็บ กดลงไปหนึ่งที มันจะมีตัวล็อกตัวนี้อยู่ครับ เวลาเปิดก็คือกด นะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ นี่ครับแล้วก็เสียบตรงนี้เข้าช่อง Line out
อ๋อ
ครับแค่นี้แล้วก็อันนี้ออกมา อ่าถ้าสมมติว่าเราเปิดเครื่องไว้แล้วติดแล้วสัญญาณมันจะวิ่งเลยครับ ตัวนี้เป็นไมค์ตัว A นะครับ A ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ส่วนตัวนี้ก็เป็นไมค์ตัว B นะครับ อันนี้เขาจะบอกสถานะหมดนะว่า A A เหลือกี่ขีดนะฮะ B เหลือกี่ขีดนะครับ สมมติเราเอาตัวนี้ชาร์จ อ่า ตัวนี้เขาก็จะชาร์จเราจะรู้ด้วยว่าตัวนี้ชาร์จอยู่ ตัวนี้เป็น B ตัว B ชาร์จอยู่ตัวนี้ A เราใช้งานอยู่ A แบตเต็มอยู่ดูตรงนี้ได้เลยครับนี้เป็นเหมือนตัว control ทั้งหมดเลย นะครับอ่า ทีนี้เราใส่แบต dummy นะครับ ตรงนี้ เขี่ยในนี้นิดนึงครับ เนี่ยมันจะมีล็อกอยู่ กดเข้าไปเลยแต่ถ้าเราใส่ผิดด้าน มันจะไม่ลงล็อก นะครับยังไงก็ไม่ลงล็อกเพราะนั้นก็ ด้านนี้ครับ ทีนี้มันจะมีตัวนี้ล็อกอยู่ก็ดันตัวนี้ออกมาแล้วก็ ล็อก ครับแค่นี้เวลาออกก็คือตรงนี้ นะครับ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราติดตั้งกับตัวขาตั้งกล้อง นะครับใกล้ๆอย่างนี้ได้เลย
ค่ะ
ก็วิธีก็อาจจะเอาใส่ไว้ในมือหรือว่าจะยื่นทั้งทั้งแพ็กเกจนี้ก็ได้ใช่ครับอ่า
ทางไปก็ได้อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับแสงให้อีกทีนึงนะครับ
ค่ะ อ๋อก็สวยแล้วนะ
ใช่ <laughs> กดตัวนี้
<laughs> แอบชมตัวเองนิดนึง
กดตัว A ใช่ไหม A ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหม เนี่ยครับมันจะมีหลาย
อืม
ไม่น่าช้ำ
สี ใช่นั้นปรับแสงง่าย
อืม
แต่ว่าในนี้มันจะมันจะแข็งไปนิดนึงเดี๋ยวเราปรับให้มันซอฟต์ลง ให้มันนุ่มนิดนึงครับ เนี่ย Q กับเซตตรงนี้คือตรงนี้มันกล้องมันทัชสกรีนได้หมดนะแต่ผมอยากให้กดมากกว่า
อ๋อ
และไอตัวตัวด้านหลังเนี่ยครับมันจะเป็นปุ่มสี่ทิศทางครับ ขึ้นบน บนซ้ายขวาลงล่างมันเป็นเหมือนปุ่มสี่ทิศทางส่วนตัวเซตเนี่ยมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าตัว Q เนี่ยย่อมาจาก Quick Menu Quick Menu คือเอาเมนูที่สำคัญสำคัญเอามารวมไว้หน้าจอเดียว โดยที่เราไม่ต้องไปกดเมนูบ่อยๆนะครับ ทีนี้เวลาใช้งานก็แค่กด Q Quick Menu เข้าไปปึ๊บ
ค่ะ
เนี่ยนี่ครับเลื่อนลงมา เห็นไหมครับ
อ๋อ
เห็นไหมผิวชมพูยัง
เริ่มชมพูขึ้นอ๋อ
อันนี้สวยนะ อ่านะครับ แต่ทีนี้พอเราตั้งเสร็จใช่ไหม
ค่ะ
ปิดกล้องหนึ่งครั้งครับ
ให้มันเซตตรงนี้ไว้ใช่ไหม
<laughs> ให้มันเซฟไว้ใช่ร้อยเห็นไหมมันก็จะสว่างขึ้นเห็นไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้คือถ้ากรณีที่แสงมืดหรือว่าถ้าแสงมากเกินไปเราก็กด กด ไอ เอส โอ เหมือนเดิมแล้วก็เอาแสงลงครับเนี่ย นี่ครับ
อืม
สมมติว่าถ้านี้มันมืดไปเห็นไหมสมมติกรณีอันนี้คือสี่ร้อยน่าจะมืด อ่าผมวัดแสงให้แล้วเมื่อกี้คืออยู่ที่ ไอ เอส โอ ห้าร้อย
มองหาของขวัญให้แฟนนะคะไฟนี้
โอเคแล้วก็ตอนนี้นะฮะก็เซ็ต เรียบร้อยแล้วนะฮะก็
บุษราคัมบางกระจับนะคะ
โจทย์วันนี้เลยนะครับก็คือ
ดูไซส์ให้
ไลฟ์อัญมณีนะครับซึ่งใช้กล้องตัวเดียวนะฮะนั่นก็คือ Canon อี
วงนี้นะคะไซส์หกสิบค่ะ
โอ เอส อาร์ ห้าสิบนะครับแล้วก็
ใครสนใจวงนี้นะคะรหัสพีหนึ่งเจ็ด
เลนส์ kit ที่มากับกล้องเลยนะครับซึ่ง มีระยะโฟกัสเนี่ยใกล้มากๆนะครับ
พี หนึ่งเจ็ดนะคะ ราคา
สิบ เซนจากหน้าเลนส์นะครับก็ต้องบอกว่าสินค้าชิ้นเล็กๆเนี่ย
สามพันห้าร้อยบาท คือบอกว่าราคานี้เราได้บุตรเนื้อขนาดนี้อยากให้ดูน้ำใกล้ๆนะ
โฟกัสได้ใกล้แล้วก็โฟกัสแม่นยำด้วย ที่สำคัญสีผิวสวยมากๆนะครับลูกค้าเนี่ย
นี่
happy เลยนะครับ
แล้วก็ดู
เพราะนั้นถ้าใครที่ไลฟ์เป็นอัญมณีสินค้าชิ้นเล็กๆแนะนำเป็นกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ นะครับโฟกัสเร็วสีสันคมชัดแล้วก็สีผิวสวยด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าใครนะครับที่สนใจเซตไลฟ์นอกสถานที่แบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยยกอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะฮะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องชุดไฟจอยกมาติดตั้งให้ถึงบ้านลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปหาสินค้าเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยเรามาจัดเซตให้ถึงบ้านลูกค้าทั่วประเทศด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าใครที่สนใจเซตไลฟ์แบบนี้นะฮะมีทีมงานคุณภาพมาจัดให้ถึงบ้าน
พรุ่งนี้เรานัดเจออีกวัน
ก็ทักแชทมาที่เพจได้เลยนะครับใครที่สนใจ
ได้
ไปไหน
พรุ่งนี้รอไกด์เลยนะ
ด่วนนะฮะให้โทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ก็ ทดสอบไลฟ์อย่างเงี้ยแต่ว่าทดสอบยาวไง
เออ
อ่าทดสอบยาว
น่าสนมากอะดูดิ
กลัวที่ไหนล่ะเนี่ย
ยังไม่ได้กลัวอะไรเลย
กลัวที่ไหนนะเนี่ย
กลัวอะไรเลย
ขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อย
ไม่ได้
<laughs>